กันตนา กรุ๊ปปรับใหญ่เปิดตัวทายาทรุ่นที่ สาม และผู้บริหารรุ่นใหม่ครบทีม ส่ง Blue Project ปรากฏการณ์ใหม่แห่งการผสมผสานระหว่างคอนเทนต์และโปรดักชัน สู่การขับเคลื่อนอุตสาหกรรมคอนเทนต์ เกม เมกะอีเวนต์ และภาพยนตร์ฝีมือคนไทยสู่ตลาดโลก ทางกันตนา กรุ๊ปบริษัทที่อยู่คู่คนไทยมากว่า เจ็ดสิบสาม ปี ปรับใหญ่ทั้งโครงสร้างองค์กร และกลยุทธ์ธุรกิจเพื่อก้าวสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนในยุคดิจิทัล เปิดตัวทายาทรุ่นที่ สาม นั่งแท่นเสริมทัพผู้บริหารใหม่ คอยต่อยอดธุรกิจผนึกกำลังส่ง Blue Project โปรเจกต์ใหญ่ที่ผสานพลังความคิดสร้างสรรค์ทั้งคอนเทนต์และโปรดักชัน นำความเชี่ยวชาญและจุดแข็งของกันตนามาปรับให้เข้ากับยุคสมัย และแพลตฟอร์มยุคใหม่ และปั้นโมเดลธุรกิจใหม่เชื่อมคอนเทนต์คุณภาพและคอมมูนิตี้เข้าด้วยกัน เพื่อเป้าหมายการยกระดับมาตรฐานคอนเทนต์และโปรดักชันของไทยไปอีกระดับ พร้อมมอบประสบการณ์เหนือระดับให้กับผู้ชมล่าสุดลงทุนอีกกว่า สองร้อย ล้านบาท สร้างกันตนา Virtual Studio และระบบ Post Production รองรับทุกแพลตฟอร์มสมบูรณ์แบบที่สุดในเอเชีย
โปรเจกต์ค่ะ
Blue Blue อ่ะถ้านึกถึงสีน้ำเงินไปจนถึงเฉดสีฟ้า
ค่ะ
ทุกคนนึกถึงอะไรกันอ่าต้องถามนะครับ ก็สำหรับเอ่อครอบครัวกันจาแล้วก็ตัวพี่เต้เองอ่ะเรานึกถึงบริษัทกันตนา แล้วก็เป็น ดี เอ็น เอ ที่เป็นสีที่อยู่คู่กับบริษัทกันตนามาตั้งแต่รุ่นสมัยคุณปู่คุณย่านะครับนั้นก็เลยเป็นที่มาของของคำว่า Blue นะครับ ซึ่งก็ก็เอิ่มเป็นแบรนด์อีกหนึ่งแบรนด์ที่เราอยากจะนำเสนอด้วยแหละว่าต่อไปนี้เนี่ยเอิ่มอะไรที่ใหม่ๆที่อาจจะเป็นมีความมี original content อะไรทำนองนี้นะครับ จะเกิดขึ้นในในอนาคตเนี่ยก็จะอยู่อาจจะอยู่บนแพลตฟอร์มนี้นะครับก็เอิ่มมาดูกันว่าในอนาคตเนี่ยจะไปทาง direction ไหน แต่ว่าตั้งที่วันนี้เห็นก็จะมีหลายอย่างแล้วใช่ไหมที่เป็นของใหม่ๆอะไรแบบนี้ทำนองนั้นครับทำนองนั้น
เหมือนเป็นการพลิกโฉมเอ่อในรูปแบบหนึ่งที่หลาย ๆ คนมองภาพกันตนาว่าเอ้ยถ้าพูดถึงกันตนาจะเป็นแบบนี้แต่คือณตอนนี้คือมันเหมือนมันพลิกไปเลย
โอ้เดี๋ยวขอบคุณมากครับก็ก็จริงๆจริงๆแล้วคุณทุกทุกทีมงานก็ยังอยู่นะแต่เพียงแต่ว่าเราเนี่ย transform ตัวเองไปให้ปรับตัวให้กับให้เข้ากับยุคกับสมัยไปเรื่อยๆนะตอนนี้ปีนี้ก็เจ็ดสิบสามปีละกำลังจะเป็นเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าแล้วหวังว่าจะเป็นร้อยปีเป็นสองร้อยปีต่อไปแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทุกยุคมันก็ต้องมีความเปลี่ยนแปลงเราก็ปรับตัวนะครับนี้เราก็ปรับตัวเร็วพอสมควรนะครับในยุคนี้เราก็กล้าลงทุนพอสมควรนะครับกล้าลงทุนพอสมควรครับ
อ่า ไหนๆพูดถึงเรื่องการลงทุนแล้วอยากทราบสักนิดนึงค่ะว่าสำหรับโปรเจกต์นี้ทางกันตนาเองลงทุนหลักเท่าไหร่ยังไงคะ
ครับ ครับ ก็ก็ เหมือนเมื่อกี้ที่ตะกุกตะกักเลยแต่ทีนี้ที่บอกไปนิดนึงแล้วว่าประมาณร้อยสองร้อยสองร้อยล้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับยังไม่รวมอีกหลายอย่าง
ค่ะ
<laughs> รวมค่าคนค่าอะไรอีกหลายอย่างนะครับ แต่ว่าทั้งนี้มันก็เป็นเหมือนการลงทุนสำหรับเพื่อที่เราอยากจะให้ลูกค้านะครับหรือคนในวงการบันเทิงในอุตสาหกรรมบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นหนังภาพยนตร์หรือละครละครด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่มิวสิกวิดีโออะไรอย่างเดียวนะครับ ทุกทุกคนเลยเนี่ยได้มาใช้ของที่มีคุณภาพระดับ เอ่อเทียบได้เท่ากับระดับโลกระดับฮอลลีวูดอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าในราคาที่ย่อมเยาในราคาที่เราคุยกันได้ ในราคาที่เราต้องการช่วย support ให้คุณทำ production ที่ดีที่สุดในการในงบที่จำกัดและในสถานการณ์ที่จำกัดนะครับในสิ่งแวดล้อมที่จำกัดเราสามารถ control ได้ control ฟ้าฝน control แสงสีเสียงได้ อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามอยากจะทำให้นะครับครับ
ในส่วนของคอนเทนต์ของทางทางคุณเต้เองเมื่อกี้ที่ได้มีการประกาศบนเวทีเนาะก็เขาเรียกว่าเตรียมฮือฮาแน่นอนเลยไหมคะสำหรับตัว
ครับ เตรียมฮือฮา
The Original Thailand
ไหมคิดถึงกันหรือเปล่าก็ต้องถามว่าก็ก็ก็
เออ
จริงๆที่ได้ตัวเองกันตนาเองได้เองเนี่ยไม่ได้ทำงานมาตั้งแต่ตอนหลังโควิดใช่ไหมครับก็คิดถึงทุกคนอยู่แล้วอยากเจอตอนนี้ได้ข่าวว่ามีมของ
อืม
The Face ก็หมดไปแล้ว
ถูกต้องค่ะเพราะว่ามีมเนี่ย
เออ
มีมของ Drag Race ก็หมดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
หลายๆคนเขาชอบมากแล้วเขาติดตามรอมากว่าเมื่อ
เรียกร้องเยอะ
ติดตามติดตาม
ไหร่
มาก
ว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเกิด The Face อะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้เราก็บอกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าเรารับสมัครเลยเปิดการออดิชั่นเลยสำหรับ
จะเกิด The Face อ่าค่ะ อื ม
The Original The Original ที่เราพูดถึงไปเมื่อ
ค่ะ
อ่า
สักครู่นี้นะครับ ซึ่งเป็นรายการประเภท Reality Competition อย่างที่ทุกคนชอบนั่นแหละนะครับแต่ครั้งนี้เราจะกลับมาใน คือทุกคนก็จะบอกว่าโอ้ตอนนี้ทุกคนต้องหานางแบบนางงามดาราเซเลบริตี้อ่า อินฟลูเอนเซอร์ creator ไม่ต้องหา
ค่ะ
ต้องการหาเราบอกมาตั้งนานแล้วว่าหาครบเครื่องแต่ครบเครื่องแล้วอยู่ต้องทำได้ปรับตัวได้ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันได้ด้วยอยู่ต้อง create ตัวเอง reinvent ตัวเองได้ด้วยเพราะฉะนั้นอยากจะรับทุกเพศทุกวัยเข้ามา audition ในครั้งนี้เรา audition ไปเรื่อยๆเปิด audition ไปเรื่อยๆตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยว่าได้คนที่ชอบเมื่อไหร่เราค่อย <laughs> เริ่มผลิตเออนะเก๋ไหม
ทำไมถึงใช้ชื่อว่าเป็น The Original
The Original The Original ก็มีความหมายตามที่แล้วแต่ทุกคนจะเข้าใจแหละว่าเป็นความดั้งเดิมเป็นความกำเนิดเป็นของแท้
อืม
ของแท้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นที่เมื่อกี้พยายามจะบอกไปก็คือว่ารายการ The Original ต้องการหาความโดดเด่นที่เป็นตัวของตัวเองที่ดึงดูดออกมาใช้ให้ได้เต็มศักยภาพของตัวเองด้วย
ค่ะ
นะครับอันนี้คือความ Original ของใครของเขาเนี่ยบางทีเนี่ยสอนกันไม่ได้นะต้องมาตั้งแต่ ดี เอ็น เอ อ่าต้องแบบว่าต้องมีของมาเราถึงจะมาทำต่อให้คุณได้เนี่ยเราก็จะเราจะมาดูว่าคนรุ่นใหม่ generation ต่อไปเนี่ยแล้วทุกเพศทุกวัยเนี่ยนะครับเชิญสมัครเข้ามากันเยอะๆ เดี๋ยวเรามาคัดกรองกันได้อีกทีนึง
ค่ะ
เรามาเจอกันเนี่ยเราจะมีการเข้าค่ายแคมป์โหดมากแค่ไหนนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ทำก็จะโหดพอสมควร
อืม
นะครับ
คุณได้อาพูดถึง mentor หน่อยได้ไหมคะว่า
mentor
ที่เราจะได้เห็นกัน
อ่าอ่าก็
จะเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
จริงๆจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยยังอุบไว้ก่อนดีกว่าสำหรับผู้ที่จะเข้ามาร่วมรายการนี้ แต่ว่ารับรองว่าคุ้นหูคุ้นตากันแล้วแหละอย่างน้อยอย่างน้อยนะ Family ของเราเนี่ย The ทั้ง Drag Race ทั้ง The Face อะไรเนี่ยเราได้เจอกันแน่ๆ เพราะว่าเขาก็โอ้โหทั้งเป็น mentor มาแล้วเป็น Master Mentor มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ได้ได้อาจจะได้พบกันนะแต่ว่าสำหรับรายการนี้เรายังไม่บอกเราก็เพราะว่าเดี๋ยวบอกแล้วเดี๋ยวจะอาจจะเปลี่ยนเพราะตอนที่ทำแล้วเงี้ยเพราะมันไกลไปหน่อยมันไกลไปหน่อยนึงนะครับแต่ว่าได้มีความสนใจที่จะร่วมงานกับใครหลายๆคนก็ได้ติดต่อไปบ้างแล้วครับ
อ่ารายการนี้คาดว่าจะได้ชมกันเมื่อไหร่
อยากให้ชมอยากให้ชมเร็วที่สุดอยากให้ชมแล้วภายในแบบสิ้นปีนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากแบบแถวตุลาอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็เป็นเป็นมันก็แปลว่าตอนนี้มันต้องเปิดกล้องแล้วไงอ่ะแต่มันก็เนี่ยว่าเราก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวออดิชั่นก่อนดีกว่าออดิชั่นแบบให้เต็มที่ก่อนแล้วให้เวลากับเขาหน่อยเพราะว่าบางทีเเราก็อยากทำงานคุณภาพอ่ะเออยังไงยังไงเราก็เราก็เป็นคนเกิดมาจาก
วางแผนไว้เลย
วิทยุโทรทัศน์
อ่า
อ่ะคำนี้คนวิทยุโทรทัศน์เนี่ยเป็นภาพยนตร์เนี่ยเราก็อยากทำให้ได้เต็มที่ให้มีเวลาเตรียมตัวให้ได้มากที่สุดแล้วก็มีสิ่งดีให้ออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับครับ
อืมจะมีการประกาศการในการเปิดรับสมัครอย่างเป็นทางการ
แน่นอนเอ้ยวันนี้เนี่ยประกาศแล้วขอประกาศเลยนะครับประกาศนะครับเปิดแล้วสมัครอย่างเป็นทางการออดิชั่นเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ
วันนี้วันแรกเลยอ่ะ
ทุกเพศทุกวัย
ออนไลน์ทุกที่เลยมาที่นี่ก็ได้ไปที่โพฮับก็ได้ที่กันตนาที่ไหนก็ได้นะครับติดต่อเข้ามาเดี๋ยวเราจะลงขึ้นเป็นขึ้นเป็นข้อมูลไปให้ที่ที่เว็บไซต์
อืม
นะครับก็อย่างที่บอกแหละสมัครเข้ามาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ค่อยๆบอกทีละขั้นทีละตอนอัปเดตเรื่อยๆว่ามาเจอกันเมื่อไหร่ทำอะไรบ้างที่ไหนวันไหนครับ
คุณเต้คะถ้ามองมองอีกนิดนึงว่าจริงๆมันเหมือนเป็นการกลับมาของยุคเรียลิตี้ไหมแล้วการผลิตมันต้องต่างจากยุคเดิมที่
การความแซ่บ
The Face เกิดขึ้นไหมเพราะว่าในวันที่คนก็ทำเรียลิตี้ออนไลน์เองได้แบบเนี้ยค่ะ
ครับ ใช่ใช่จริงๆก็จริงๆแล้วรูปแบบของของเอ่อการแข่งขันที่เรากำลังจะเอากลับมาเนี้ยอาจจะมีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ต้องก็ก็ความเป็นตัวตัวพี่เต้เองอ่ะความเป็นตัวคุณเต้เองยัง ยังไม่ได้ยังไม่เปลี่ยนคนยังเป็นคนนี้อ่ะแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันเอ่อเราชอบอยู่กับ ชอบอยู่กับเด็กชอบอยู่กับน้องๆชอบอยู่กับเด็กๆคนรุ่นใหม่ๆเพราะฉะนั้นเราก็จะพอจะรู้ว่าเราก็มีหลานเหลนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็เราก็จะพอรู้ว่าพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราต้องทำตัวให้เข้ากับเขายังไงเฮ้ยนี่มันประกอบด้วยหลายอย่างนะ reality competition เนี่ยมันมีทั้งผู้เข้าสมัครที่มาซึ่งต้องเป็นรุ่นใหม่แน่ๆพฤติกรรมเขาก็จะไม่เหมือนเดิมแน่ๆและ mentor ที่เข้ามาเราที่เราก็อาจจะไม่เรียก mentor ตรงๆอะนะก็อาจจะเรียกเป็นเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวดูกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ่อผู้ที่จะเข้ามาแล้วเป็นเป็นตัวแม่แล้วเป็นตัวแม่แล้วกันนะก็จะต้องเอ่อสามารถปรับตัวได้ได้พอสมควรเหมือนกันแล้วต้องคุยสื่อสารกับคนที่อยู่ยุคระหว่างการ
ค่ะ อืม อ่า
เปลี่ยนแปลงของแต่ละยุคอย่างเงี้ยได้ได้พอได้เข้าใจเหมือนกันนะเพราะคุยกับเด็ก
ค่ะ
คุยกันคนละภาษามันก็จะไม่ไม่ไม่ไอ้นี่แล้วก็มันจะไม่แซ่บมันจะไม่สนุกอะไรแบบเนี้ยก็ก็เดี๋ยวจะมีการปรับในส่วนตรงนั้นแต่ว่าเอ่อมาการเป็นการกลับมาของ reality competition ไหมเป็นการกลับมาของฉัน
เออ
เป็นการกลับมาของคุณเต้นะมาของนะกลับมาทั้งที
แต่ว่ามันกลับมามากขึ้นไหมคะว่าตอนนี้มีหลายแพลตฟอร์มที่ทำเรียลิตี้มากขึ้น
มีหลายแพลตฟอร์มที่ทำ reality แต่ไม่มีแบบนี้นะจ๊ะ
นี
เอ่ อยังไม่มีแบบนี้นะจ๊ะ
เป็นตำนานและตลอดไป
ตำนานแล้วก็ตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ ยังมีลมหายใจอยู่โอเค ยังไม่ได้ไปไหน
ค่ะแล้วในเรื่องของสตูดิโอจริงๆมองว่าอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้เป็น hub ของเป็น post production หรือ pre production ในใน South East หรือว่าในโซนไหนยังไง
ครับ ในโลกนี้เลยจริงๆแล้วก็บริษัทกันตนาเนี้ยทำทำ production และ post production ให้กับเอ่อ เอ่อหลายๆคนนะหลายคนนะในเครดิตในท้ายภาพยนตร์ในท้ายซีรีส์ต่างๆในแอนิเมชันต่างๆเนี่ยมานานแล้วแต่ว่าในอดีตเราอาจจะบอกได้บ้างไม่ได้บ้างวันนี้เราบอกได้เต็มที่แล้วว่าเรานี่แหละคือคนที่ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นเรื่องอะไรแบบนี้ฮะนั่นจริงๆเป็นสิ่งที่เราทำมาแล้วเรามีประสบการณ์มากกว่าคนอื่นอยู่แล้วสิ่งที่เราลงทุนไปทั้งหมดในวันนี้เนี่ยเราก็หวังว่าจะเป็น นิมิตหมายใหม่มิติใหม่ของอุตสาหกรรมบันเทิงของ ไทยที่สามารถส่งออกไปสู่โลกนี้เพราะว่าคุณภาพเท่ากับ สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าชาวต่างประเทศจะมาใช้ที่ของเราและเราก็หวังว่าสิ่งที่เราทำอยู่ที่นี่จะส่งออกไปสู่สายตาคนทั่วโลกคอนเทนต์ก็คือคอนเทนต์ content is king คอนเทนต์คือที่สุดใช่ไหมครับแต่ว่าคนที่ทำคอนเทนต์ก็อาจจะสุดกว่า
ค่ะ อ่า
ค่ะแล้วในเรื่องของบุคลากรนะคะคนที่จะทำงานด้าน production เรื่อง virtual อะไรต่างๆเนี่ยในบ้านเราคือตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ เอ่อถือว่ามีน้อยนะครับแต่มีที่นี่อ่าที่มีที่มีที่เป็นมืออาชีพนะอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็เอ่อมาที่นี่ก็จะได้ครบเลยคือตั้งแต่ตั้งแต่กระบวนการแรกจนถึงสุดท้ายออกมาเป็นภาพยนตร์เลยคือมากับ imagination มากับความฝันมากับจินตนาการเราสามารถทำให้เป็นจริงได้ในราคาที่ดี แล้วก็เวลาที่รวดเร็วตามกำหนดนะครับ แล้วก็บุคลากรเนี่ยโอเค เราก็พัฒนาด้วยนะครับ แล้วเราก็ต้องทำให้มาก เราถึงจะมีประสบการณ์ให้มาก ตอนนี้สิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งคือว่าเราจะทำยังไงให้สิ่งนี้ เป็น ที่รู้จักของทุกๆคนทั้งโปรดิวเซอร์เองทั้งอินฟลูเอนเซอร์เองทั้งครีเอเตอร์เองเนี่ยให้เข้าใจว่ามาทำกันเยอะๆที่เราเนี่ยแล้วก็ช่วย spread the word นะครับบอกคนไปเรื่อยๆประชาสัมพันธ์ให้เราว่านี่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นอยู่ในประเทศไทยแล้วจริงๆและสามารถทำได้มากับจินตนาการอยู่อยากจะอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้อยู่ใต้น้ำบนดินบนโลกอยู่จังหวัดอะไรเมื่อกี้มีถ้ำใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ในถ้ำเลยก็ลงไปอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำแล้วก็ไปอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ยเออ นะครับสามารถอยู่ได้ทุกที่ขึ้นไปเดียวอากาศก็ได้นะ
สุดท้ายค่ะคุณเต้ฝาก
โอเคฝากนะครับฝากฝากด้วยครับฝากกลับมาฝากตัวอีกทีนะครับสำหรับที่ใครที่ยังไม่เคยเรายังไม่เคยเจอกันนะครับเต้นะครับเต้นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาพร้อมกับโปรเจกต์ ใหม่ๆของบริษัทกันตนา ใน เจ็ดสิบสาม ปีปีนี้นะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้ผ่านตากันบ้างแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่พอเท่านั้นเดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมอีกเรื่อยๆนะครับแต่ว่ายังไงคนที่คิดถึงกันก็อย่าเพิ่งเบื่อด้วยนะครับเพราะว่ารอกันมานานสักพักหนึ่งแล้วตอนนี้กลับมาแล้วกลับมาแล้วนะจ๊ะกลับมาไม่ได้กลับมาเล่นๆนะกลับมาจริงๆเออเพราะฉะนั้นนี่กลับมาเป็นทีมด้วยมีพ่อแม่พี่น้องมากันเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ครอบครัวเราพร้อมที่จะกลับมาแล้วก็พร้อมที่จะบริหารแล้วนะครับ ครั้งนี้ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับ